สำหรับรูปภาพที่เด็กๆทีเ่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นลูกห้องคอมพิวเตอร์นะครับระดับประถมวัยของโรงเรียนอนุบาลจัตทบุรีนะลูกนะสวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาเจอกับคุณกูเฟิร์สอีกแล้ว มาเจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้แสดงว่าเด็กๆก,กําลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเฟิร์สมีกิจกรรมคอมพิวเตอร์นะครับเลือกอุปรกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นมาฝากเด็กๆด,ด,ด้วยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยอุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะตัวนี้เรียกว่าเคสนะคะจะมีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มีปุ่ม power หนึ่งปุ่มไว้สําหรับเปิดเครื่องด้วยนะคะต่อไปตัวนี้เรียกว่าจอ monitor หรือหน้าจอนะคะตัวนี้มีปุ่มเยอะแยะเลยเจ้าตัวนี้เรียกว่า keyboard หรือว่าแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะมีหลากหลายสีเลยไม่ได้มีเฉพาะสีดำหรือสีขาวนะคะต่อไปตัวนี้เรียกว่า หูฟังค่ะหรือว่าดโฟนจะมีหูฟังแบบทั้งมีสายและไร้สายนะคะมีหลากหลายสีเช่นเดียวกันต่อไปเจ้าตัวนี้เล็กที่สุดในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เลยค่ะตัวนี้เรียกว่าเมาส์นะคะเมาส์ Mouse มีหลากหลายสีเช่นเดียวกันค่ะมีทั้งไร้สายแล้วก็มีสายด้วยนะคะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะว่าอุปกรณ์ชิ้นใดหายไปกันนะคะอ่าอุปกรณ์ชิ้นใดหายไปกันคะเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะก็คือเจ้าคีย์บอร์ดหรือว่าแป้นพิมพ์นั่นเองค่ะที่หายไปต่อไปอุปกรณ์ชิ้นใดหายไปกันคะเนี่ย นี่นั่นเองนะคะก็คือเจ้าจอมอนิเตอร์หรือว่าหน้าจอนั่นเองนะคะหายไปต่อไปนะคะอุปกรณ์ชิ้นใดาหายไปกันคะนี่เจ้าตัวจิ๋วนั่นเองนะคะคือเมาส์นั่นเองนะคะที่หายไปเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ชิ้นใดหายไปกันคะคำตอบก็คือเจ้าหูฟังหรือว่าเฮดโฟนนั่นเองหายไปได้ยังไงหายไปเราไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีลำโพงด้วยต่อไปอุปกรณ์ชิ้นใดหายไปคะเด็กๆ นี่เจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะก็คือเจ้าเคสนั่นเองนะคะหายไปตัวนี้สำคัญมากด้วยนะคะเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์เลยเก่งมากๆเลยนะคะจบเลยให้พทุกคนที่าใจได้เลยแล้วพอจำเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยพอจำได้ไหมลูกเดี๋ยวค,คุณครูจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นอย่างที่หนึ่งนะครับจะเป็นเคสนะครับจะเป็นเครื่องสีเหลี่ยมนะลูกเนาะ อ,อันที่2จะเป็นจอมอนิเตอร์นะครับหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับอันที่3มจะเป็นคีย์บอร์ดนะครับหรือว่าแป้นพิมพ์เนาะอันที่4จะเป็นหูฟังนะครับหรือว่าเฮดโฟนนะลูกนะส่วนอันสุดท้ายนะครับจะเป็นเมาส์นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เล็กที่สุดของคอมพิวเตอร์นะลูกนะสละที่นี้นะครับครูขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับลกูกบ๊ายบาย